สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับตัวอย่างคลิปการทำ โจทย์สอบเข้าม.4 นะครับ เราจะพบว่าในโจทย์เนี่ยเขาให้นะครับ ให้ตัวนี้มานะครับ ให้สมการนี้มา แล้วโจทย์ถามการแยกตัวประกอบกำลัง3ก็คือ 8a กำลัง3นะครับ บวกด้วย 27 ส่วนด้วย a ยกกำลัง3ตรงนี้เราต้องทำเป็นผลบวกของกำลัง3ตัวนี้นะครับ ก็คือ 8a กำลัง3ก็จะเท่ากับ 2a ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับ แล้วก็ 27 ก็มองเป็น 3 ส่วน a ยกกำลัง3จากนั้นเราแยกด้วยสูตรคือหน้าบวกหลังนะครับ คูณด้วยหน้านะครับ ยกกำลัง2ลบด้วยนะครับ หน้า กับหลังนะครับ แล้วก็บวกด้วยหลังนะครับ ยกกำลัง2จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 2a บวกกับ3ส่วน a 2a บวก3ส่วน a ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นนะครับ 4a ยกกำลัง2นะครับแล้วก็นี้ตัดกันก็จะเป็นลบ6นะครับ แล้วก็บวกด้วย 9 ส่วนด้วย a นะครับ ยกกำลัง2นะครับ จากนั้น ในสมการที่โจทย์ให้มานะครับ ก็คือ 2a นะครับ บวกกับ 3 ส่วน a ถ้าเราทำการยกกำลัง2ทั้งสองข้างนะครับ ก็คือ 4 ยกกำลัง2แบบนี้ เราจะได้เป็นหน้านะครับ ยกกำลัง2ครับ บวกด้วย 2 หน้า แล้วก็หลังนะครับ หลังก็คือ 3 ส่วน a แล้วค่อยบวกด้วยหลังนะครับ ยกกำลัง2เท่ากับ 16 นะครับ จากนั้นเราก็มาแก้ต่อนะครับ เราก็จะได้เป็นนะครับเป็น 4 นะครับ ตรงนี้เป็น 4a ยกกำลัง2นะครับ ตรงนี้ก็ตัดกันนะครับ บวกด้วย 12 นะครับ แล้วก็บวกด้วยนะครับ 9 ส่วนด้วย a ยกกำลัง2เท่ากับ 16 พอเราย้ายข้างเราก็จะได้เป็น 4a ยกกำลัง2นะครับ บวกด้วย 9 ส่วนด้วย a ยกกำลัง2เท่ากับ 16ลบ12 ก็จะเหลือ 4 นะครับ ตรงนี้ย้ายไปลบเลยนะครับ เราก็จะเหลือนะครับเหลือ 4 จากนั้นแสดงว่าในโจทย์ตรงนี้นะครับ เราก็แทนค่าเข้าไป ตัวนี้โจทย์ให้มาแล้วก็คือนะครับก็คือ 4 นะครับ คือตอนนี้เรากำลังหาค่านี้อยู่นะครับ 8a กำลัง3เนี่ย 8a ยกกำลัง3บวกด้วย 27 ส่วนด้วย a ยกกำลัง3จะมีค่าเท่ากับ เราแยกตัวประกอบได้เท่านี้ เพราะฉะนั้นวงเล็บแรกก็คือ 4 นะครับ ตัวนี้เราทำการสลับที่นะครับ ก็คืออันนี้เราได้มาแล้วก็คือนะครับก็คือ 4 นะครับ ตรงนี้คือ 4 นะครับ แล้วก็ 4 ก็ลบกับ 6 นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ 4 คูณกันนะครับลบ 2 เพราะฉะนั้นตรงนี้คูณกันก็จะเท่ากับลบ 8 นั่นเอง จากนั้นโจทย์ต้องการให้เราหานะครับ หาค่า ลบ8นะครับยกกำลังเศษ1ส่วน3แล้วก็ยกกำลังลบ1อันนี้เราเขียนนะครับร่างที่3มาเขียนเป็นแบบนี้ ซึ่งลบ8ก็คือลบ2ยกกำลัง3นะครับคูณกับ1ส่วน3ก็ตัดกันแบบนี้ จากนั้นก็ยกกำลังลบ1อีกทีหนึ่งก็จะเป็นเศษ1ส่วนด้วยลบ2นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบข้ององูนั่นเองตอบเป็นลบเศษ1ส่วน2นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการทำข้อสอบสอบเข้านะครับ <coughs> จะพบว่า ข้อนี้ลักษณะพิเศษคือเราจะต้องทำการแยกตัวประกอบผลบวกกำลัง3เป็นนะครับ แล้วก็ต้องไปทำการยกกำลังสองสองข้างของสมการนี้นะครับ ก็ มันจะค่อนข้าง แทนค่าหลายครั้งหน่อยนะครับ เอาไว้เป็นตัวอย่างในการ ทำโจทย์ข้อสอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด ถูกใจที่หน้าแฟนเพจนะครับและตรงส่วนหัวข้อของวิดีโอให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็ ท่านผู้ปกครองและน้องๆที่เข้ามาติดตามในแฟนเพจนี้ก็จะไม่พลาดนะครับวิดีโอที่เราอัพคลิปขึ้นไปนะครับในแฟนเพจนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณครับ